วิเคราะห์บอลกระชับมิตร ระหว่างคู่สวีเดน versus แอลเบเนีย ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามเฟรนด์อารีนาเวลา หนึ่งนาฬิกา เรทอนราคาบอลสวีเดนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถิติผลงานใน ห้า นัดหลังสุด สวีเดนชนะ สี่ ครั้งแพ้ หนึ่ง แอลเบเนียชนะ สอง ครั้งแพ้ สาม และในเกมที่เคยพบกันทั้งสองทีมสวีเดนชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ส่วนแอลเบเนียชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เกมเหมือนกัน มาเช็คฟอร์มของสวีเดนของนายใหญ่ยานเน่แอนเดอร์สันเกมนี้น่าจะเน้นการลองทีมโดยให้โอกาสพวกแข้งหน้าใหม่ๆบ้างด้านการจัดทัพในระบบแดนกลางจะวางเยสเปอร์คันสตรอมกับเอมิลฟอสเบิร์กเป็นแกนหลักโดยมีคู่กองหน้าเป็นวิกตอร์โกเคเรสและมิคาเอลอิชัก ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของสวีเดน จะใช้แผน สี่ สี่ สอง โรบินโอเซน เอมิลคราฟ วิกเตอร์ลินเดเลิฟ คานสตาเฟล กาเบรียลกุตมุนสัน เดยานคูลูเซสกี้ เยนคายุสเต้ ซามูเอลกุสตาฟสัน แอนโทนีอีลังกา อเล็กซานเดอร์อิซัก วิกเตอร์กิโยเครส ส่วนด้านแอลเบเนียนายใหญ่ซินวินโยเองเกมนี้จะไม่มีมาราดคุมบูล่ากับอีวานบาลิอูที่บาดเจ็บแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ยังได้ห้องเครื่องตัวหลักอย่างคริสยานอัสลานี่กลับมาช่วยปั้นเกมในแดนกลางโดยให้โซคอลซิคาเลชีนำรุกสร้างสักเกมแนวรับวางอาเดรียนอิสไมลี่คู่มอแผงหลังเช่นเดิมและแอลเบเนียจะใช้แผน สี่ สาม สาม โดยมีโทมัสสตราโคชา เอลเซอร์ไฮไซ มาราดคุมบุลล่า เบรัตชิมซิตี้ มาริโอมิตาย กาซิมลาชี คริสเตียนอัสยานี ยาซีอาซานี นาดิมไบรามี โซคอล ทัศนะเกมนี้เจ้าถิ่นสวีเดนเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวใช้ได้ทีมหนึ่งเลยแถมเกมนี้ยังได้เปรียบได้เล่นในบ้านอีก ส่วนทางแอลเบเนียเองฟอร์มก็เริ่มมาดีเลยเอาชนะมาแล้วสามเกมติดแต่จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางสวีเดนที่เหนือกว่าชัดเจน และราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อครึ่งควบลูกมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบทเอาชนะได้สบายๆที่เด็ดบอลต่อสวีเดน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลบอลที่คาดสวีเดนชนะ สามต่อหนึ่ง หรือ สองต่อศูนย์
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ